วันนี้เราก็จะมาแจกโปรอีกเช่นเคย นะครับแอป กดเข้าไปเลยครับ กดอนุญาต จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็รอครับ ก็ใส่รหัส ตรงนี้ เนี่ยครับสองอัน เดี๋ยวผมใส่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ลัดไปก็ได้นะฮะ อาจจะมีเสียงพัดลมหน่อยนะ เสร็จแล้วครับ นี่ กดตรงนี้ ตรงสีขาวๆครับ กดเลย เดี๋ยว แป๊บหนึ่งจ้ะ แป๊บหนึ่งครับ นี่กดเนี่ยครับ อนุญาต อนุญาตนะครับ กดออกแล้วก็กดตรง ขาวๆเนี่ยครับ เดี๋ยวครับขึ้นแล้ว มันก็จะพร้อมเข้าเกมให้เลย นะเดี๋ยวผมไม่เล่น แค่นี้แหละโอเคท่านผู้ชม บ๊ายบาย